งานเห็นว่างาน5 วัน
อ่ะ
5 วันมันยอมตกลงให้2,500แต่ไม่ให้ค่าน้ำไง
อ๋อ
2,500 5 วันก็เท่าไหร่อ่ะ 12,500นู่นน่ะ
ก็เอามันนะ อีห่าเนี่ยมันแบบนี้
ก็ไม่ต้องขายด้วย ก็ไปแค่นั้นน่ะ
สบายสบาย
เป็นแบบนี้แหละ
ไป
แต่เขาไม่เอาไงเพราะเข้าใจเปล่าเพราะ เขามีงาน FIT อ่ะเขาขับรถมันได้มากกว่าไง เอาจริง รอด
เพราะว่าใช่
เด็กนักเรียน เด็กนักเรียนไป
ทัศนศึกษาไง
เนี่ยใส่หู แมวหูแมวอะไรนี่แหละ ก็ฝนไม่ทำไม่ได้หรอ
ฮะ
ไอ้นั่นน่ะ
แท็กอะเหรอ
เออ
ไม่ได้ไป
เชื้อ
ที่แม่ไปถ่ายเสือนี่กับไอเมทันนะ
อะเออ
Nine.
โอเค
ไปถ่าย
Mommy.
เรื่อง
Ooh.
เออ
ถ้าโชคร้ายก็ซวยเลย
ทำไมอ่ะ
แล้วก็ บางคนเห็นข่าวอ่ะเอารถออกมาไม่เท่าไหร่แบตเสีย แล้วประกันไม่รับเคลม ให้ซ่อมอย่างเดียว ถ้าเปลี่ยนถ้าซ่อมไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนก็ต้อง400,000นู่นน่ะ
ต้องถูกกว่ารถอีก
เออ ต้องซื้อเป็นไอ้เนี่ยโจ้ ไฮบริดอ่ะเหมือนคลอสอ่ะ โตโยต้า
ซีไลออน
จ้ะ
นั่งรถไอ้นั่นก็ได้30 บาทอะรถอะไรรถราง
รถราง
เออ
35
ฮะ
35
35 บาท
ไปกลับเหรอ
ไม่แต่มันที่จริงมันมีเดินอ่ะมันจะเดินแค่ช่วง35เด็กสูงสุดไม่เกิน135 25
บ้านใบรับรองแพทย์
ของเขามันหมดกุมภา
แต่เป็นไปได้ก็อยากจะให้ต่อภายในปีนี้ไงโจ้เพราะมันละเว้นค่าธรรมเนียมหมดถ้าปีหน้าเขาไม่รู้
มันค่อยทำ เขาทำทุกอย่างเสร็จแล้วแหละเดี๋ยวจะไปยื่น
ตรงลงมาการแพทย์เห็นไหมโอ้ยไปรอบแรกไม่ได้ไป ก็เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปพองานมันเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอจะไปเข้าจริงๆใบนี่หมดอายุ ใบรองของ
รถทัวร์ไปไหน
ได้ทำใหม่ ที่จริงวิทย์ต้องนั่งหน้าเนี่ยวิทย์ถ่ายข้างหน้า
ไม่ต้องหรอก อย่างเงี้ย
ออกไม้ไปเลย
เดี๋ยวไปถ่ายทีตรงนั้นอ่ะตรงที่มันรถติดอ่ะรถติดแน่
อืม ไม่นี่ถ่ายป้ายเฉยๆหรอก ให้เขารู้ว่าไปหาหมูเด้ง
ๆผมเคยกินโอกาจูไหม
เขาเขียนกันอย่างนี้แหละไปหาหมูเด้งเขาก็ถ่ายตอนอย่างนี้แหละ
โอกาจู
ไม่เคย
แรปโอกาจูอร่อยมาก
เหรอ เท่าไหร่แพงวะ
200
แล้วทำไมแพงจังวะ
แต่ผักแบบเนี่ยเท่าเนี้ย
อ๋อ
แรปเท่าเนี้ยใหญ่ใหญ่มาก
อ๋อ
แบ่งกินสองมื้อ
อ๋อ มันเป็นผักอย่างเดียวใช่ไหม
เป็นผักแล้วมันจะให้เลือกไส้ด้านในแต่ถ้าไส้ที่ถูกที่สุดคือ ไก่ทอดซอสศรีราชา
เออ
ศรีราชามายองเนสอ่ะเอออันนั้นอ่ะถูกสุด
เออแล้วมันมีอะไรอีก
แต่มันมีบวกแวตด้วยนะก็ประมาณ110กว่าบาท
ไปหาหมูเด้ง
ฮะ อันละ100ใช่ไหม
อันละ200
อ๋อ
อืมเขาเพิ่งไปกินอาทิตย์ที่แล้วอร่อยมาก
เหรอ
อร่อยแบบอร่อยเลยอ่ะไม่เคยกิน
ไม่แล้วมันมีหน้าอะไรบ้างนอกจากไก่อะ
มันมีแซลมอนมีหมูพอนสึ อะไรเงี้ยพวกนี้ก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆเกือบ 300
แต่โอ้คาจูมันเป็นร้านอาหารมุสลิมไม่เหรอวะ
บ้าผักล้วนขายพวกสลัด
เดี๋ยวจะลองไปกินกันนะ แซลมอนแพงไหมอะ
ก็เกือบ300อ่ะ
โอ้
ข้างล่างมันก็จะใส่อะโวคาโดอะไรไว้ด้วยเออ
อ๋อ
อร่อยอร่อยนะเขาชอบเลย
โอ้กระจูโจกินที่ไหน
เขากินที่ บางพระ
มันจะเหมือนกันไหมอะ
เหมือนกันหมดแหละ แล้วตอนนั่งรอเขาจะให้น้ำดื่มมาน้ำนั่นก็อร่อย
เหรอ
มันเป็นน้ำแอปมันเหมือนน้ำแอปเปิ้ล ลิ้นจี่แล้วใส่ใบมะกรูด
เออ
อร่อยมาก
เออ
แต่ว่าพวกสลัดอะไรมันแพงไม่ค่อยคุ้ม สลัดที่แบบว่าเป็นจานเป็นไก่เป็นจานสเต็กอะไรเงี้ยแพง
มันไม่มีเป็น แรปผับเหรอผักอย่างเดียวอ่ะ
แรปผักอย่างเดียวไม่นะมันจะมีบอกว่าแรปผักอะไรอย่างงี้
เขาดูในเฟซเมื่อวานเหมือนตรงไหนวะ ชลบุรีตรงไหนปั๊มน้ำมันที่แบบว่าอ่างศิลาวะ
นั่นแหละเขาไปกินตรงนั้นแหละ
เหรอ
เออโอกาจูอะ
เขาบอกว่าเหมือนห้างเลยว่างั้น
ใช่ มันจะมีเยอะเลยอะ
เออ
มีโอกาจูมีพวกชาบูมีเหมื
เออ
อนห้างอะแหละ
เออ
มันใหญ่ เขาไปซื้อตรงนั้นแหละ
เขาก็ว่าจะชวนอยู่แต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะไปกินตรงม่านประชันแต่เขาเห็นมัน เดี๋ยวจะให้ดู เป็นข้าวผัดมันจะเป็นพวกอาหารทะเลอ่ะ เพราะว่าไม่แพงมันจะจริงก็ไม่รู้ไม่แพง ปลาหมึกน้ำดำตัวเบลเลอร์อย่างเงี้ย
เออ
สั่งมาตั้งเยอะบิน400 500อย่างเงี้ยตรงนั้นอ่ะเขาก็เลยไม่รู้จะเป็นจริงตามโฆษณาหรือเปล่า
เป็นจริงว่าต้องสู้สู้กับคน
ฮะ
คนน่าจะเยอะ
เส้นทางนี้นึกถึงอย่างเดียวเลย ตอนไปคำบุรี
เขาไปนี่มาด้วยนะ
นะ
ไปทำแบบคล้ายๆฝนนะ
ที่ไหน
ที่แบบต้องไปขายหน้าร้านอะ
อ๋อ มันก็ดีไงเพราะว่ามันไม่ได้ใช้รถโจเองไง
ไม่แต่เขาอะเหมือนไป คนนั่งเป็นเพื่อนอะ
อ่า
ที่ฝนบอกว่ามีเจ้านายมานั่งด้วยอะ
อ๋อเป็นในนี่
อดีต
เออ
เขาก็ไปนั่งด้วย ไปดูเขาขายของ
เออ
โอ้ก็เก่งนะคนขายอะ ต้องสนิทกับเจ้าของร้านอะ
เออต้องสนิทสิใช่
ไม่งั้นขายไม่ได้
ขนลุกเลยอ่ะ ของเขาจะโดนเขาจะเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นจำไม่ได้แล้ว
แล้วข้อของร้านก็ชอบบ่นว่าขายไม่ได้ไม่นู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายก็ซื้อเพราะว่ามันก็หายไปแล้วมันเนี้ยซื้อมาแทนสักซองสองซองอะไรเงี้ย
อืม แล้วเหมือนมันมีแบบว่าเซลล์มันต้องแบบว่าบังคับอ่ะเดือนหนึ่งต้องขายได้10อ่ะ
แล้วเขาไปขายวงเวียน
10ชิ้นอ่ะ
วัดสวนสัตว์เขาเขียวนะ
ใหญ่ตลาดภู
เออ
ระวังนะ
อะไรนะ
นั่นก็เขียนสวนสัตว์
ไม่ศรีราชา
ตอนนี้สวนเสือ
สวนเสืออ๋อนี่สวนเสือ
เออ
เขาไปขายที่ตลาดภูวงเวียนใหญ่
เออ
โหเดินแม่งทั้งวันอ่ะเพราะว่าไม่มีที่จอดรถ
เออ
แต่เขาก็
แล้วเขาให้โจ้ขายให้ดูไหม
ไม่เขาไปเอาเนาะ
หรือว่าเข้าไปขายที่ไหนก็ได้เลยเหรอ
ไม่เป็นเขตใครเขตมัน
เออ
เหมือนฝนเลยมานั่ง list แผนที่เดือนสองครั้ง
อ๋อ
ครั้งละ30,000 30,000โอเคเดนิสตอม
นี่นะมันตอบเร็วมาหาอะไรไม่มีตังค์สักบาท
ไป
น่าจะนี่แล้วนะ
อินเดีย อินเดียเหรอ
อืม มาเป็นภาระ
โกคนก็ตอบอะ
บ้านมันก็น้ำท่วม กันไม่ใช่เหรอ
ก็ท่วมเหมือนกัน
แต่บ้านมันท่วมแล้วคือตายเลยนะ
มันท่วมมาก่อนเราด้วย
หนักกว่าเราอีกอ่ะ
ไม่นะของมันคือน้ำนะ
เหรอ
ของเราโคลนนะ
เออเข้าน้ำ
เออ
เห็นลอยคอกันเป็นแถวเลยอ่ะ
นี่เดียวตรงนี้เนี่ย
อืม ของเรามันโคลนอะเห็นบ้านบางบ้านไหม
ชั้นล่างอะเต็มไปโคลนหมด
Z4 เลย
ฮะ
Z4 นะ
Z4 เลยแหละ
โฟโฟนะ
เออ
กี่จิก
25บอกไม่รู้ว่ะ
256
เออ มันเริ่มต้นที่256ไม่ใช่เหรอ
อ่า
ใช่ปะ
ใช่
เออ
เฉือ
ดูดิ
เริ่มแล้ว
ปกติรถไม่ได้ค่อยได้เยอะขนาดนี้นะเวลาเขามาบางทีเงียบเงียบ
เฉือ หนูกำลังดูแม่หมูเด้งนี่แหละ
นึกดูดิ10,000คนตีซะตั๋ว200อะ200 10,000คนวันละ200,000อะ
โคราชก็มีอยู่ตัวนะชื่ออะไรนะบัตตะอะไร <laughs> กำลังรุ่นๆเหมือนกัน
ดูดิบ้านเขาเท่จังเลย
นะ
ว่าบ้าน
ทำไม
เดี๋ยวนี้สร้างบ้านแพงจะตาย
ฝนเดี๋ยวนี้ก็ไม่สร้างอันนี้ก็สร้างนาโนกันแล้ว
นาโนคือ
เป็นไอ้สังกะสีนาโนอ่ะ เคลือบกันร้อนอ่ะ เดี๋ยวแม่จะให้ดู แม่ดูทั้งวันเลยประหยัดเยอะเลยอ่ะ
มันจะมีผลดีถ้าเกิดน้ำท่วมมาเห็นไหม บางหลังอ่ะสร้างแบบว่า ไอ้นั่นอ่ะหายไปทั้งหลังเลย
ไม่ ไม่ท่วม คนก็ใช้กันเยอะแล้วเดี๋ยวนี้ เขาบอกใช้ดีอ่ะไม่ต้องเปิดแอร์ก็ไม่ร้อนเขาบอก
หรอ
เออ แล้ว ทำไม่นานด้วยสีก็ไม่ต้องทา
เออ
มันมี ครบทุกแบบเลยอ่ะ มีลายหินอ่อนลาย
เออ
หลายลายอ่ะ มันอยู่ได้ระยะยาวเลยอ่ะเป็นสิบสิบปีเลยมันว่านะ แต่มันมีขายอยู่ที่เดียวนะ โคราช
เออมันแค่14,000
เขาที่วันนั้นมันถามมันให้15,000แล้วถามก็คือ6 เดือน7 เดือนที่แล้วด้วยนะ
ตอนนี้ให้14,000
เพราะว่าตอนแรกเขาว่าเออเขาจะ เปลี่ยนมาใช้ไอ้นี่ไง S24หรือ23อะตอนนั้นน่ะ
อืม
เพราะอันนี้มันเข้าใจว่าโจ้มันร้อนแล้วมันก็เขาไม่ชอบอ่ะมันไม่โอเคอ่ะ แล้วเห็นไหมข้างหน้าก็ร่อนเขายังไม่ไปเปลี่ยนหรอก แต่อินเดียบอกเขาว่าให้ลอกออกเลยเขาบอกไม่เอาหรอก
ไม่เชื่อมันมากอะ
เออ
เฉือ
แต่โฟล6อ่ะโคตรเบาเลย
ไปดูเฉือ
นี่ไงมันบอกว่าเนี่ย
มงกี
บอกว่าไปแลกเปลี่ยนเป็นโฟหกสิ
ดูมงก
ไอ้ฝนแบบพับเนี่ย
ี
ฮะ
แบบพับเนี่ย
ฟลิปเหรอ
เออ
เขาไม่ชอบอ่ะ
อะ
เขาก็เลยว่าเอ้าใช้นี่แม่งแหละ เดี๋ยวลองดูว่าถ้าเกิด ไอโฟน16มันให้ผ่อนบัตรได้ก็ ให้ผ่อนออก เพราะเหมือนบัตรเขามันจะ10 เดือนนะ
ใจถือให้ไม่วิทย์
ไม่ต้อง
ไปทางไหนวะ
มันเป็นอย่างนี้แล้ว
ไหนวะนี่เหรอ
เออเออใช่ปะ
เปลี่ยนไปเยอะเลยอันนี้โอ้ โอ้กินเจกันไหมเนี่ย
ฮะ
กินเจกันไหมเนี่ย
ก็จะกินอยู่นะ
อ๋อจะกินที่บ้านแต่ กินนู่นที่นู่นไม่ที่นู่นไม่กินแต่กินแค่ที่บ้าน
อ๋อ
หากินยากอะที่นู่นอะ
โจต้องไปซื้อตรงนี้ ก่อนไปถึงโรงงานอะ เฉลิมไทย
เขาออกไปกินข้างนอกกับเพื่อนไงโรงงานอะ
อ๋อเดี๋ยวนี้กินข้างนอกเดี๋ยวนี้กินข้าวแล้วเที่ยงอะ
ไปกินด้านนอกไง
เออ
ไม่กินด้านใน ด้านในไม่อร่อย
แต่ถูกใช่ไหม
นะ
ถูก
ถูกแต่ไม่อร่อยด้านนอกแพงแต่อร่อยก็ยอม
เขาเคยไปขายของที่เขาเรียกอะไรนะ ที่ไอชินโรงงานอะ ข้าวจานละห้าข้าวฟรี กับข้าวจานละ5 บาท
อืม
30เต็มโต๊ะเลยอะ
มันไม่อร่อย
เออ
ไปกินข้างนอกไปกินดูดีกินอะไรอร่อยของอร่อยเพียบ ข้างนอกมา
ขับรถกันไปอะเหรอ
อืมรถเพื่อนนั่นแหละ
วันนี้น่าจะไม่เยอะหรอมั้งทำไมดูเงียบจัง
วันธรรมดา
ยังไม่ถึง
ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะ
อุ้ย
เสาร์อาทิตย์คนเยอะ
ว้า โอ้ โอ้
บาบาบา
โอ้
อู
โอ้อะไรวะ
้ อู้บาบาบา
โอ้ โอ้
โอ้โอ้
โอ้
โอ้ บาบาบา เสือไหม เอามา เสือป่ะ
ไอวิกกี้ก็มีมั้งวันเนี้ย
เขาเขียวนะ
อืม
ดังไงมันดังแล้วคนอาจจะ request บ่อยแล้วมั้งเนี่ย
ใช่
มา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 
มันก็ถามว่าเป็นอะไรทำไมต้องไปด้วยมันอยากไปนักหนาเลย
ว้า เยอะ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 
ก็เลยบอกมันรู้จักหมูเด้งไหม
เยอะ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 
ต้องเผื่อค่าเสียเวลาด้วยนะมันรอเลย
เห็นไหมปะ
ก็เลยบอกว่าเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องจองมาเลยนะ
มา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  เยอะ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 
ค่าน้ำมันไม่ได้เลยนี่ใช่ไหมหมายถึงว่าค่าน้ำ
เยอะเยอะ
เราต้องขายเอง
ด้านในอะ ข้างใน
น่าจะเน็ตอยู่250
ข้างในไม่มีโชว์
อืม รถกอล์ฟก็ไม่ได้ค่าน้ำ
ต้องเก็บตามหน้างานมั้ง
ค่ารถนี่น่าจะราวๆ1,400นะ
จำได้
ฝรั่ง350เน็ต
หรอ
ไอ้
250ก็ได้แค่100 เดียว
ปิกาจ้า
เพราะว่าคนไทย200เป็นไปไม่ได้ที่จะเน็ต200เหมือนว่าน่าจะ250
คนมันน้อยวะ
นั่นแหละถึงบอกไงว่านี้ดูว่าคนน้อยปกติถ้าเกิดคำว่าคนเยอะมันต้องเยอะตั้งแต่ทางเข้านี่เลย
แต่โรงงานเขาวันเนี้ยก็คนก็หยุดเนี่ยคนน้อยมากเลยนะ
อืม
ถึงแล้วเนี่ย
ดีแล้ว
โจ้โจ้โจ้ถือให้หน่อยใกล้ๆเออ
ลิงอะไรหมา
ลิงหาหมา
โอ้โห จอดไหนเนี่ยจอ
เข้าไปเลยนั่นแหละ
ลองเนี่ยเข้าไปเลย
เข้าไปในนี่เหรอ
เออไม่นี่นี่นี่ข้างหน้าข้างหน้า
ไม่ใช่สินู่น ตรงไปดิ
ยีราฟยีราฟเห็นไหมยีราฟเห็นปะ
อู้
โอ้ยีราฟ
ถามเรื่องบัตรไกลด้วยนะ
อู้
โอ้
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 มีเด็กหนึ่งแม่เตรียมบัตรประชาชนไว้เลย
ยีราฟ เอานี่ไงเอา
เอามาโจ้พอแล้ว
อืม
How are you doing?
ด่านเขากวักมือเรียก
อ่ะบัตรประชาชนมา
มันประชาชน
เอา
เอานี่
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
กี่ท่านคะ
บ้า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 
พี่คะถ้าเกิดหนูเปิดบริษัทอะต้องการจะทำ
บ้าบ้าเช
contract อะที่มีนามบัตรหรืออะไรที่ให้หนูส่งเอกสารไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ได้จ้ะ เพราะอินเดียถามเยอะมากเลยหมูเด้งอะ มีแต่คนอยากจะมาหมูเด้งที่จริงวันนี้หนูก็มีหนึ่ง booking นะมา
เขาถามว่าเขาเปิดบริษัทอ่ะมีอะไรคะไหมมีหมายถึงว่าที่นี่ไม่มี
ไม่หมายถึงว่ามีนามบัตรที่จะให้ส่งเอกสารไหมคะหนูจะทำ
มีนามบัตรมีอะไรไหม
contract หรือว่ามันใช้ได้ อ๋อ
เป็นของต่างชาติเหรอ
ใช่ของชาติ
ใช่อ่ะ
เพราะอินเดียถามเยอะมาก อ๋อห้ามโทรข้างหน้าใช่ไหม
บ๊ายบาย จีวะ
โอเคโอเค อ่า
บาย บายบาย
400 บาทจ้า
ส่วนลดแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เฮ้ยทำไม 400
อ๋อ
มี55เลยพี่
อ๋อ
บอก
รับพอดีค่ะ
ลองถามไปก่อนว่า
ใช่ใช่
มีเบอร์ห้องตั๋วด้านล่างปะ ขอเบอร์
พี่พอจะมีเบอร์ห้องตรวจด้านล่างไหมครับขอ contact ได้ไหม
ต้อง ขากลับแวะออกไปขอตรงข้างหน้านะคะรอแป๊บนะคะ
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวขากลับเนาะแวะไปขอเขา
บายบาย
รอก่อนนะจ๊ะ
ทำไมวันนี้ดูรถไม่ติดเลย
ยังเช้ายังเช้าเพิ่งเปิด
บายบาย โอ้
ไปจอดตรงไหนใกล้ที่สุดอะ <laughs> ถามดู
น้องวันนี้ไม่ต้องแล้วแหละ
โอ้โอ้โอ้
ขอบคุณค่ะ
ไม่งั้นต้องจอดไหนใกล้ที่สุดใกล้ตรงโ
ลานจอดรถซ้ายมือด้านบนนะคะ
ลานจอดรถซ้ายมือด้านบนก็ตรงนู้นนะนะ เขาก็ไปจอดตรงกาแฟอ่ะอินทนินอ่ะ นี่ไง
จอดที่โจ้เคยจอดดีกว่าไหมโจ้ทำแถวนั้น
ก็ได้นะแต่มัน
ตรงไหนอ่ะ
ก็ได้
มันจะใกล้กว่าไหม
นี่ไงมาเต็มเลยนักเรียนทั้งนั้น
หมูเด้งหมูเด้ง
ไอ้ท่านมันมาจาก เรียนป่ามา
นี่เด็กอนุบาลทั้งนั้นเลยดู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 
ตรงนี้เหรอ
ใช่ปะ
ไม่ใช่หมูเด้งมันอยู่ตรงไหนมัน
แต่ปกติเขาเป็นคนขับรถเขาเป็นผู้ขับรถมารถฟรีนะ
เรียน ไม่รู้กี่คณะ
ใช่ไหม
ฮะ
ที่จริงเขาบอกคนเดียวก็น่าจะบอกคนเดียวปะ เราลืมกันปะ
ไม่เกี่ยวหรอกอาจจะเรื่องของเขาไงแล้วกลายเป็นผู้ใหญ่ไง
เออ อ๋อ
ขนาดรถเรายัง400นี่
ไม่คนขับรถอ่ะมันจะต้องไปทัวร์ด้านล่างปะถ้าฝนต้องติดต่อ
ใช่ใช่ใช่ แต่ที่จริงถ้าเกิดอย่างนั้น
นี่เข้าตรงนี้เลย
ตรงนี้ก็คุ้มกว่าแต่ถ้าเกิดเขาเป็นคนขับรถจองมา ใช่นี่ป่ะโด
เออตรงนี้แหละ
ตรงนี้ก็ได้หาที่จอดเลย
หรือว่าขึ้นข้างบน
คือข้างบนมันจะเป็นช้าง
เออเราจอดตามแถวนี้แหละ
นี่จอดไปเรื่อยๆเลย
หาที่จอดเลย
นี่เราก็จอดนี่แหละ
ไหนวะหมูเด้งอยู่ไหนวะ เราพ่ออยู่ไหน นู่นเนี่ย ใช่
เหมือนหมูตัว6-7 โลนะหนู
เห็นเต็มตัวเลย
มันเหมือนหมู มันหมูดอยไง เหมือนว่าหมูขาหมู เออ ทำไม ใช่ไหมในแบบว่า TikTok เดือน
มาลุงยกมา
เท้าเร็ว
มาลุงยก